เป็นไงบ้างคะกับการได้รับรางวัลความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอคะ ตื่นเต้นมากวันนี้คนเยอะมาก <laughs> แล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลแรกไหม
อันนี้น่าจะเป็นรางวัลถือว่าเป็นต้นๆแล้วกันค่ะ รางวัลต้นๆที่ที่เราได้รับค่ะ เพราะว่าซีรีส์ใจซ่อนรักเพิ่งเพิ่งจะ on air ไปแล้วก็นี่เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่มีแรงทำงานอีกต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ แล้วก็ช่องสามแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่คอย supporting us แล้วก็ทำให้พวกเรามาถึงตรงนี้
ใช่
วันนี้ถือว่าเป็นการออกงานคู่กันเดินพรมแดงด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ โหหลิงตื่นเต้นมาก
ตื่นคนนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นค่ะ
ต้องหาเรื่องชวนคุยไม่หยุดตลอด สองสาม ชั่วโมง เพราะว่าเขาตื่นเต้นจริงๆ เขาตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบ
คนเยอะนิดนึงค่ะแล้วก็เป็นเอ่อคือหลิงไม่ได้ออกงานแบบนี้นานแล้ว
คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงก็โชคดีที่มีน้องออมคอยช่วยแล้วก็เมื่อกี้อ๋อก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มา
อืม
ใช่
ดีใจที่ได้มาเหมือนกันค่ะ
น้องออมทำยังไงให้พี่หลิงหายตื่นเต้นคะ
หนูชวนคุยร้อยแปดมากพี่คือ คือหนูชวนคุยจนไม่รู้จะชวนเรื่องอะไรแล้วอะ
ครับ
แบบสร้อยเธอสวยนะ
เออ
มีอะไรติดหน้าเราหรือ
คุยไปเรื่อย
เออแล้วเป็นไงคะอาการตื่นเต้นเราลดลงบ้างไหมคะ
เปล่า ไม่รู้ต้องถาม
หรือตื่นเต้นกว่าเดิมคะพี่หลิง
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
เออ พอน้องชวนคุยแล้วเราคุยตอบโต้ยังไงไหม
แล้วก็คุยคุยด้วยคุยด้วยอยู่แล้วค่ะ ศิลปินล่าสุดค่ะ ก็ดีใจมากแฟนๆฟิลิปปินส์ก็คือต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเขา enjoy ไปกับเรามากๆรู้สึกดีใจที่มีโอกาสไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนครั้งนี้เราคงเลือกเพลงที่แบบทุกคนสามารถร้องตามได้เป็นครั้งแรกที่แบบได้ยินเสียงแบบคนทั้งฮอลล์ร้องเพลงไปพร้อมกับเรา มันทำให้แบบเหมือน energy ในฮอลล์มันเยอะมาก แล้วเราก็มีความสุขไปกับแฟนๆด้วย
อืมเดี๋ยวมี plan ต้องไปประเทศไหนยังไงอีกบ้างคะ
ก็ ตอนนี้เหรอคะมีที่จีนค่ะ
อืม
ที่หนึ่ง
เรามีเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้าง
เราเราก็คือทุกๆทุกๆ fan meet เราก็จะเตรียมเพลงที่เราแบบตั้งใจมีความหมายมอบให้กับแฟนๆอยู่แล้วค่ะใช่
อย่างนี้นี่หลิงจะได้ร้องเพลงภาษาจีนให้แฟนๆฟังเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆเอ่อ fan meet ฮ่องกงกับมาเก๊าหลิงร้องกวางตุ้งไปแล้วส่วนฟิลิปปินส์ร้องเพลงสากล
อ่า
จีนเราก็ต้องร้องเพลงจีนแล้วแหละ
อืมเตรียมไว้หลายเพลงไหมคะน้องหลิง
ใช่ค่ะ มีเลือกเลือกไว้บ้างค่ะที่ที่แฟนๆน่าจะชอบ
อืม อืมน้องออมล่ะ
หนูเหรอ
เพลงจีน
จะเป็นอะไรใหม่ๆนะ
อะไรใหม่
ถ้าร้องเพลงจีนจะเป็นอะไรใหม่ๆ ก็ต้องคอยดูค่ะ ว่าออมจะร้องเพลงอะไร ภาษาอะไร
ๆโอ้ย ซี อี โอ Always Wonder ค่ะ
Always Wonder
ก็ ฝากด้วยนะคะชุด Always Wonder นะคะ สามารถติดตามได้ทาง ไอ จี Always Wonder แล้วก็กดสั่งซื้อได้ทาง พูดได้ ไลน์ ไลน์นะคะ ไลน์ช็อปค่ะ เออมีเสื้อมีหมวก มีกระเป๋า มีกระติกน้ำ
ใช่ค่ะ เอาใจช่วยให้ทุกคนชนะ top spender คนนี้ให้ได้นะคะ
เออนี่แน่นี่แน
ขิงกันแบบนี้เลยเหรอคะ
่
เอาสิ
ต้องทำแบบไหนต้องทำแบบไหน
ก็อยู่แล้วหนูได้ใส่ก่อนคนอื่นนะพี่
เออ
อันนี้ขิงใช่ไหม
นิดนึงพี่
อันนี้แจ้งแจ้งให้ทราบค่ะ
อ๋อแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ ก็อยากขิงค่ะ
เออก็คนแรกเฉย
ก็คนแรกเฉยๆ ก็แค่อยู่เต็มไอจีเลย
ๆ
ก็ขิง
อันนี้ต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์ด้วยไหมคะพรีเซนเตอร์แบรนด์ใส่ชุดใส่อะไรอย่างนี้
เปล่าเขาต้องเขาต้องเป็น top spender เขาต้องซื้อกับเรา
โอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูป